Check one check one สวัสดีครับฮัลโหล check one two ทดสอบเอฟเฟกต์นะฮะปรุงแต่งไว้เรียบร้อยนะครับผมฟังดูนะครับ ตัวแรก reverb นะครับ ทดสอบเช็คสวัสดีครับ ทดสอบ ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าเช็คสวัสดีครับ ทดสอบ ทดสอบ check one
เดี๋ยวใส่ delay เข้าไปหน่อย
เช็คทดสอบ สวัสดีครับ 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 Check one ทดสอบหนึ่งสองสามสี่สองสามสี่สองสองสามสี่สองสองสามสี่ Check one one check one ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าเช็คสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้า Check one
ครับทดสอบผสมผสานกันไปนะครับ
เช็คทดสอบหนึ่งสองสามสี่เช็คสวัสดีครับ